มีผมงอกไหมนะผมงอกเหรอ
งง โอ้ยเดียว
โอ้ยเจ้า เนี่ยปี้มีเรื่องอยากจะเล่าว่าว่า อูนี่หายนี่นะเออนาเจียปี้กะ เราจะถ่ายโปรไฟล์นะคะตั้งแต่มีเพจไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลย มาเช่าชุดตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ชิคเวดดิ้งสตูดิโอ
อยู่ที่อยู่ที่จริงจังมาเก็ตไม่ฉันว่าอยู่นะ
ใช่ไงมันดูไม่ไม่เป็นเจ้าสาวแบบได้เลยด้วย
ให้แม่ลองใส่ก่อน
แล้วพอลงรูปปุ๊บเขาก็จะถามคุณโหนแต่งงานเหรอคะอันนี้ก็จะตอบว่าหาผัวให้ได้ก่อนค่ะ
ของแค่นี้ ขอเรื่อง
แต่รูปยังไงก็ไม่ได้หน่อยค่ะ
อยู่ข้างหลังเอาผ้ามาปกนี้ไว้
โอ้ยจะตรงกับคุณนะคะ
อะไรเลยก็
มันแบบไม่พรึงอ่ะ อืม ชุดเลยหาเจ้าของ มันเลิศแม่ชุดเนี้ย ตอนนี้อยู่ที่ทรงผมจะเอามายังไง ข้างหลังอ่ะสวยมาก
ถอดแมสเหรอ
แต่หน้างามงามอยู่นะเปลี่ยนไปคิมคาเดเชียนเหรอ
<laughs>
งานเส้นสตังค์นะคะที่เป็นแต่เป็นว่าจะเนี่ยหาที่ทำหากิจกรรมเส้นสตังค์จริงๆกับถ่ายโปรไฟล์จุ๊บก็ได้แล้วนะอ่ะชุดนี้หนึ่งชุดชุดที่เราซื้อมาอีกสองชุดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ กูว่าแสกกลางกูไม่รอดเอาหน้ากูเหมือนนกฮูกมึง เราจะได้ทรงไหนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าดิฉันจะได้แต่งหน้าตอนกี่โมงนะคะมันนัดดิฉัน สิบเอ็ดโมงตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะล่าสุดเริ่มแล้วนะคะเริ่มที่บ่ายโมงอีผี
หา feel อยู่
ถ้าจะหาฟิวเนาะฟิวอีนะฟิวมาสี่โมงไม่ได้แต่งพูดก็อี แล้วทุ่มก็อี
เริ่มถ่ายไหมลุคแรก
กว่าจะเริ่มฉันก็เมื่อยตาแล้วเหรอให้รับละอีผีใหญ่เวอร์
ถ่ายไว้เผื่ออะไรรู้ไหมคะเป็นโปรไฟล์ประกวดนางสาวเชียงใหม่ดวงใจปีหน้า
บอกเขาอย่างนั้น ราชาคนยิงใหญ่นะคะ ว่าจ้องนี่ใหญ่แล้วนะบอมกันนึกว่าอาจารย์ดาวเทียม มีผมงอกไหมนะผมงอกเหรอสะบัดผมหน่อยสะบัดผมนะเหมือนเจาะจมูกเนาะ
งง
แต่แต่คือ
คือสีอยู่เปล่าลองพื้นค่อนเหรอ อุ้ยหนวด
ไม่มีขนหนึ่งเส้นตรงนี้
เอากล้องแค่กล้องว่า
จะตลกไหม
ได้
เป่าลมค่ะไปเป่าลม
โอ้แม่นั่นเลย
เอา
ไอ
ไปทางวิก
จมูกก็ปะตอนเนี้ยผมที่ปลูกก็จะไป
ไปจะไป อ่ะ
อ๋อ
ไปไป
อ๋อละผมกูไม่เหลือแล้ว
สะกดจิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เซลล์มาจีหนัง มันต้องตรงดิ่งเลยเหรอ
ผม
เน้นไปเลย
แต่ว่า
แต่
อ่าเนี่ยนะดีๆแล้วเนี่ยนะงามๆเหรอ ลงไม่
โอ้ย
โอ้ย
เดียว
ก็ทางยุ้งคานมันเนี่ย
หน้าเหมือนมีคนนั่งขัดสมาธิ
มันดีหรือมันไม่ดีวะ
ดีนี่พี่ชอบชอบนายใหญ่
ชอบในยา หนึ่งสองสามปึ้ง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ
ไม่สันซิ้วเลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
กูเป่าล่ะลองดู
อ่ะอ่ะอ่ะแค่นี้
เป่าแค่ปลาย
อ่ะนี่เออเออแค่นี้ เออ
เออก็ดูนะแล้วใส่นะ
โอ้โห หน้าผากเอ้ยอย่างเอ้ย
สวยเอาสวย
เออ
หนึ่งสองสามเอาปิดหน้าไปเลย ดูไม่ได้แล้ว
จับ
มึงมันไม่ได้แล้ว
แง่ว คนตาไม่กระเพื่อ
ไม่ไปไม่ไป
นั่นคือตบหน้ากันเลย อ่ะตอนนี้เป็นลุคแกสบี้
แกตเอ่ย
แล้วแต่ช่างจะบันดาลเอาสละ hairpiece ไปแล้วนะคะผมจริงมากค่ะตอนเนี้ย สักหน่อย
เล่นหลอดสองคืน
เอชิบันยา
แล้วมันคิงแล้วเนี่ย
นี่ลำสองคือมาได้แล้ว จากทีม The Great Gatsby เป็น Wonder Girl
กลายเป็น เกิร์ล เพราะว่าทรงผมไม่น่ารอดทรงผมแกตบี้เพราะเท่าเกินวันเดอร์เกิร์ลหนึ่ง
น่าจะรอดนะ เป็น Wonder Girl แต่ก่อน Wonder Girl ไปแล้วนะคะคุณรอดล่าสุดไรยายุงอ่ะ
เออ
มันต้อง จับแน่นอน
อืม
ไหวก็
อยู่ได้อยู่
สู้ไม่ต้องสู้แล้วนะ
อืม ติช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 อูถ่าทุเรศใช่ไหมดูสิ บอกเลยค่ะ โอ้ย
เขาเป็นเจ้าสาวว่ะตอนเนี้ยซึ่งหาเจ้าบ่าวไม่ได้
อู้เน็ตอู้
โพเอ็มโพ
อู้
เห็นไหมชุดนี้เท่านั้นตอนที่เดินเข้าร้านน่ะเอาชุดอย่างพวกมึงร้องปุ่นชุดบุพาชาติพ่อโอ้
เปลี่ยนลูกโป่ง
กูจะลงรูปนี้แหละ
มันดูเป็นสี่แสนมิติจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เก็บให้พี่ด้วยนะ ขอท่าแปลกๆ
อืม
ได้
แม่โค้งอีกโค้งอีกอีกอีกโค้งอีก อีก
หาต้องมัน
โค้ง
มองขึ้นบนคุณเลย
โค้งตัวอ่อนตัวอ่อน
นะคะเอาไปเลี้ยง
เสร็จแล้วค่ะต้องขอบคุณพินเทเรียทุกคนอย่างพินอย่างก็ Pinterest ทุกคนนะคะ
Pinterest
ที่ทุกคนอะไรอย่างพูดอย่างเนี้ย
ที่เป็น
Pinterest คืออย่างหรอ
เป็นแอป
เอาไว้ดู
เออ reference
เราเราเราอ่ะขอขอบคุณทุกคนค่ะ reference จาก Pinterest
Pinterest เออเออ
ขอขอบคุณทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างจบ รอดูรูปลิจ้ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยย้มอย่างอีกยังไม่ได้เลิกบ่เธอย้มอีก
คนเท่าเมืองกันดูหน่อย
สู้แม่สู้ไม่ต้องสู้เท่านั้น
อืม อืมป้า
เห็นไหมใส่ cover ข้างบนเพจไงเปลี่ยนบ้าง
มันเป็นของเบอร์ได้อยู่
โศกโตกมาเมินแม่กูว่าเห็นไหม
แต่รูปมันนอนแน่นอนเนาะ
อืม